สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่ผมอยากจะสรุปหนังสือที่ผมประทับใจในปี2022นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าปีนี้เนี่ยผมอ่านหนังสือมามากกว่า50เล่มนะครับแต่ว่าเขียนรีวิวหรือว่าสรุปไว้ในเพจ Book for Life จํานวน50เล่มสำหรับเล่มที่ยังไม่ได้เขียนรีวิวเนี่ยมีอยู่ประมาณ4-5เล่มนะครับ สองเล่มในนั้นคือเนื้อหามันไม่ไหวจริงๆเพราะว่าผมค่อนข้างจะไม่ชอบนะครับส่วนอีกสองเล่มเนี่ยคือผมอ่านจบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เขียนรีวิวเฉยๆนะครับหนังสือที่ผมจะนำมาเล่ามีทั้งหมด9เล่มซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นความเห็นเฉพาะตัวของผมนะครับย้ำอีกครั้งว่าหนังสือที่ผมนำมาเล่าเนี่ยเป็นเล่มที่ผมอ่านจบเฉพาะในปี2022นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้ในปีอื่น ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นหนังสือที่ดีเหมือนกันและคุ้มค่าคุ้มเวลาต่อการอ่านอย่างแน่นอนแต่ละลำดับเนี่ยก็จะเรียงจากเล่มที่ผมชอบน้อยที่สุดไปหาเล่มที่ผมชอบมากที่สุดหมายความว่าผมชอบอันดับหนึ่งมากที่สุดนั่นเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันที่ลำดับที่9ก่อนนะครับลำดับที่9 The Power is within you หรือชื่อภาษาไทยก็คือพลังแห่งการรักตัวเองผู้เขียนเล่มนี้ก็คือคุณยายลูอิสเฮนะครับเป็นลิขสิทธิ์ของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กเนื้อหาในเล่มเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ของคุณยายลูอิสเฮนะครับเนื้อหาหลากัหลกๆของหนังสือเล่มนี้ว่าด้วยพลังแห่งการรักตัวเองเพราะคุณยายรู้ว่าปัญหาทั้งหลายเนี่ยเราเป็นคนที่สร้างและดึงดูดเข้ามาเอง ดังนั้นวิธีการแก้และพาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดก็ต้องใช้ตัวเราเป็นผู้พาไปนั่นเองถ้อยคำของคุณยายที่ฝากเอาไว้จากหนังสือเล่มนี้ก็คือมีข้อมูลมากมายในหนังสือเล่มนี้แต่คุณไม่จาเป็นต้องรับข้อมูลทั้งหมดภายในครั้งเดียวความคิดบางอย่างจะกระโจนใส่คุณให้ทำความเข้าใจกับความคิดเหล่านั้นก่อนถ้าฉันพูดอะไรที่คุณไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องใส่ใจ ถ้าคุณได้รับความคิดดีๆสักข้อและนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวคุณเองก็ถือว่าฉันได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ในฐานะผู้เขียนหนังสือเล่มนี้แล้วสิ่งสำคัญที่จะต้องตระหนักไว้คือพลังที่เรากำลังตามหาภายนอกมีอยู่ภายในตัวเราเช่นกันและพร้อมให้เรานำไปใช้ในทางบวกขอให้หนังสือเล่มนี้เผยให้คุณเห็นว่า จริงๆแล้วคุณมีพลังมากแค่ไหนที่ผมชอบเล่มนี้เป็นเพราะว่าหลังจากที่ได้อ่านแล้วก็รู้ชัดเลยว่าตัวเราเนี่ยแหละครับมีความสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลายไปเพียงแต่ว่าจะต้องหันกลับมาทำงานกับตัวเองอย่างต่อเนื่องด้วยสำหรับเล่มนี้นะครับผมได้มีเล่าไว้ในช่อง Book for life แล้วก็ลองไล่หาดูกันนะครับต่อไปเป็นลำดับที่8 ซึ่งเป็นผลงานเขียนของคนไทยนะครับเล่มนี้ชื่อว่าตันตระโยคะศาสตร์เหนือวัยผลงานเขียนของคุณสุวินัยพรณวไลถ้าผมอ่านนามสกุลผิดต้องขออภัยด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้มีความคล้ายกับ becoming supernatural ซึ่งเป็นผลงานของดรโจดิสเพนซาเพียงแต่ว่าเล่มนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการทำโยคะเป็นหลักนะครับสำหรับปกหลังได้เขียนไว้ว่า อายุทางปฏิทินเป็นอายุที่แก้ไขไม่ได้แต่เป็นอายุที่ไม่น่าเชื่อถือที่สุดขณะที่อายุทางชีววิทยาซึ่งเป็นอายุร่างกายของเราตามความหมายของสัญ,ญลักษณ์ของชีวิตและกระบวนการของเซลล์กับอายุทางจิตวิทยาซึ่งเป็นอายุตามความรู้สึกของคนเราเป็นสิ่งที่ปรับปรุงแก้ไขและทำให้ชะลอไว้ได้คนที่มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ จึงเป็นคนที่อายุทางชีววิทยานั้นแก่ช้าและอายุทางจิตวิทยานั้นกำลังอ่อนไวัลงโยคะคือศาสตร์แห่งการชำระตัวตนเพื่อก้าวข้ามพ้นตัวตนในเชิงจิตวิญญาณโดยที่การชำระกายเนื้อและกายทิพทั้ง7คือแก่นแห่งการฝึกปฏิบัติของโยคะโดยผ่านการฝึกฝนต่างๆอย่างเป็นระบบจากหยาบไปสู่ละเอียด จากมิติที่ต่ำกว่าไปสู่มิติที่สูงส่งยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับการชำระตัวตนของคนเราทำได้โดยการดูดซับป,ปลานหรือพลังจักรวาลเข้าสู่ตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพโดยดูดซับป,ปลานี้ผ่านจักระต่างๆในกายทิพย์ใช่ครับเล่มนี้เป็นเล่มที่ว่าด้วยเรื่องของพลังจักรวาลและก็พูดถึงเรื่องของจักระ สิ่งเหล่านี้เป็นภูมิปัญญาโบราณซึ่งผมถือว่ามันตื่นตาตื่นใจมากๆสำหรับเล่มนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปลงช่อง YouTube Book for Life นะครับแต่ว่าตั้งใจว่าจะทำในเร็วๆนี้ละครับหลังจากอ่านเล่มนี้ทำให้ผมได้เข้าใจกลไกของร่างกายและการยืดเหยียดรวมทั้งพลังปรานที่มีอยู่ในร่างกายได้อย่างมากขึ้นเลยละครับต่อไปเป็นลำดับที่7 The Psychology of Money หรือชื่อภาษาไทยจิตวิทยาว่าด้วยเงินผลงานเขียนของมอร์แกนฮูเซลซึ่งเป็นของสำนักพิมพ์ลี Rich นะครับอ้อต้องขออภัยนิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่าตันตระโยคะเนี่ยเป็นของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์นะครับเอาละครับกลับมาที่ The Psychology of Money ปกหลังของหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่าหลายคนเหลือกินเหลือใช้ หลายคนอดมื้อกินมือ้อหลายคนอบอุ่นหลายคนไร้บ้านหลายคนมั่งคั่งเพิ่มขึ้นในระดับวินาทีหลายคนไม่เคยจะมีตลอดชั่วนา,นาตาปีหลายคนสุขสบายหลายคนขมขื่นข้นแค้นและอีกมากมายทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นผลมาจากเงินทั้งสิ้นจริงหรือหากระยะเวลาขึ้นหนึ่งในตัวแปรต่อความชำนาญในสิ่งใดๆคนเราก็น่าจะมีทักษะทางการเงินที่ดี จนสามารถสร้างสมดุลในการใช้ชีวิตได้ไปจนถึงการได้มาซึ่งอิสรภาพและการใช้ชีวิตตามแบบที่ใจปรารถนาเพราะเงินนั้นวนเวียนอยู่กับเราตั้งแต่วินาทีที่ลืมตาดูโลกจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแต่โลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นอย่างที่รู้ๆกันอยู่หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปกระเทาะเปลือกของความเป็นมนุษย์เพื่อให้คุณได้เห็นว่าเมื่อเป็นเรื่องเงิน รู้อะไรไม่สําคัญเท่าทําอย่างไรและการตัดสินใจลงมือทําเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนั้นเป็นสิ่งที่สอนกันได้ยากยิ่งหนังสือเล่มนี้นะครับไม่ได้สอนวิธีการหาเงินไม่ใช่สิก็สอนวิธีการหาเงินเหมือนกันแต่ว่ามันกลับไปที่จุดเริ่มต้นก็คือการทําความเข้าใจจิตวิทยาของเราที่มีต่อการเงินและเมื่อความคิดหรือจิตวิทยาของเราเนี่ยเริ่มต้นได้อย่างถูกต้อง การที่จะนำมาใช้ในการหาเงินเนี่ยมันย่อมเป็นไปได้อย่างถูกต้องและจะเก็บรักษาเงินไว้ได้อย่างแน่นอนแม้จะชื่อว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือการเงินแต่ว่าเนื้อหาก็อ่านง่ายและไม่ได้เข้าใจยากจนเกินไปนะครับจนทำให้มันมาติดอันดับที่7ของ Book For Life ต่อไปเป็นอันดับที่6ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Power of Meaning หรือชื่อภาษาไทย อะไรทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายเป็นของสำนักพิมพ์ OMG Books ส่วนผู้เขียนก็คือเอมิลี่เอดฟาฮานีสมิ t ปกหลังของหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่ามนุษย์เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อจะหาความสุขหรือหลบหนีทุกข์แต่ยังมีแรงขับลึกๆที่อยากใช้ชีวิตอย่างมีความหมายอีกด้วยและชีวิตที่มีความหมายนี้เองที่ช่วยเติมเต็มจิตใจเราอย่างลึกล้ำ แม้ในยามที่เราต้องทนทุกข์หรือรเผชิญสิ่งเลวร้ายหนังสือเล่มนี้นำเสนอเรื่องราวของชีวิตผู้คนงานวิจัยร่วมสมัยทางจิตวิทยาและสังคมรวมถึงมุมมองจากงานวรรณกรรมและปัจช,ชญาเพื่อหาคำตอบว่าอะไรคือความต่างระหว่างความสุขกับความหมายในชีวิตอะไรที่ทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายขึ้นมาได้แหล่งกำเนิดความหมายชีวิตอยู่ที่ไหน เราจะมีชีวิตที่เปรี่ยมความหมายได้อย่างไรที่สำคัญคือเราจะพบความงามและความหมายของชีวิตท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ได้อย่างไรสิ่งที่ผมชื่นชอบในหนังสือเล่มนี้จนมาติดลำดับที่6ก็คือว่าหลังจากที่อ่านเนี่ยมันช่วยสะท้อนให้ตัวเราได้เห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยความหมายลึกๆของมันคืออะไรและเมื่อเราได้สำรวจตัวเองและเห็นชัดว่า ที่เราทำเนี่ยทำไปเพื่อใครทำไปเพื่ออะไรความหมายที่ผมให้กับตัวเองก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วมันทำให้เกิดพลังได้อย่างมากมายเลยละครับจนผมได้รู้ว่าที่จริงแล้วความสุขกับความทุก์เนี่ยมันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับความหมายในชีวิตเลยก็เป็นได้สำหรับเล่มนี้ก็มีเล่าไว้ในช่อง Book For Life ด้วยเหมือนกันก็ลองไปหาฟังดูนะครับต่อไปเป็นลำดับที่ห้า เล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Life in the World Unseen More about Life in the World Unseen หรือชื่อภาษาไทยก็คือสวรรค์มีจริงเรื่องจริงจากคนตายเล่าสู่คนเป็นว่ากันว่าเล่มนี้เป็นผลงานเขียนร่วมกันของร่างทรงท,รงที่ชื่อว่า Mr. Anthony b o r g i a กับจิตวิญญาณที่ชื่อว่าท่านโรเบิร์ตฮิวเบนสัน เป็นของสำนักพิมพ์อม,มรินธรรมะเล่มนี้ปกหลังเขียนไว้ว่าการนำเสนอเรื่องโลกทิพย์ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับศาสนาเปรียบเทียบแต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมหรือที่ชาวโลกทิพย์เรียกว่ากฎแห่งเหตุและผลเป็นเรื่องที่ปรากฏหรือเกิดขึ้นได้กับผู้คนทุกคนไม่ว่าท่านจะชอบหรือไม่ชอบจะเชื่อหรือไม่ในกฎข้อนี้ก็ตามการอ่านเรื่องราวของโลกทิพย หากเป็นการอ่านเพื่อการศึกษาตามอัธยาศัยก็จะเพิ่มพูนความรอบรู้เกี่ยวกับชีวิตหลังความตายได้มากขึ้นตามเจตนารมณ์ของผู้เล่าเรื่องแต่การที่ผู้อ่านจะเชื่อหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องของโลกทิพย์ไม่ใช่ประเด็นสำคัญขอให้ท่านอ่านสวรรค์มีจริงด้วยความสบายใจถึงแม้ว่าผู้เล่าเรื่องจะไม่สามารถยกเรื่องของโลกหน้ามาให้พิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ก็ตามแต่ในลหลายๆเรื่อง ก็มีความเป็นเหตุเป็นผลเช่นเดียวกับหลักการทางวิทยาศาสตร์สิ่งสำคัญคือท่านโรเบิร์ตฮิวเบนสันผู้เล่าเรื่องผ่านทางผู้จดบันทึกมิสเตอร์แอนโทนีบอร์เจียและผู้แปลคุณสิริพุทธสุขต่างก็มีความตั้งใจและมีความพยายามเผยแพร่เรื่องราวชีวิตหลังความตายในทางที่ถูกต้องที่สุดให้ผู้คนในปัจจุบันได้รับรู้และหากเมื่อได้อ่านสวรรค์มีจริงแล้ว ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าคนทำกรรมดีจะต้องได้ดีคนทำกรรมชั่วต้องได้รับผลกรรมนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอนที่สุดเล่มนี้แม้ผู้เขียนจะเป็นชาวตะวันตกแต่เนื้อหาในหลายส่วนช่างตรงกับพุทธศาสนาอย่างน่าเหลือเชื่อหลังจากที่อ่านเล่มนี้ผมเห็นชัดเลยว่าความตายไม่ใช่เรื่องน่ากลัวและทุกอย่างนั้นมีเหตุมีผลในตัวมันเองการที่คุณได้มาฟังคลิปนี้ หรือการที่คุณใช้ชีวิตในแต่ละวันมีเหตุมีผลรองรับและท้ายที่สุดคุณจะรู้เหตุผลที่ว่านั้นด้วยต่อไปเป็นลำดับที่4หนังสือภาษาอังกฤษชื่อ the biology of belief หรือชื่อภาษาไทยทำอะไรก็ดีไปหมดแค่เปลี่ยนความคิดผลงานของดร Bruce อ l i ิปตันะครับเล่มนี้เป็นผลงานของสำนักพิมพ์ mis หลังปกเขียนไว้สั้นมากๆเลยนะครับดังนี้จิตสำนึกที่แท้จริงสามารถเอาชนะได้ทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือการเลี้ยงดูและผมเชื่อว่าเราจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในมนุษยชาติเช่นเดียวกับการเปลี่ยนอารยธรรมมนุษย์โดยการเปลี่ยนความเชื่อเดิมจากโลกแบนมาเป็นโลกกลมได้สำเร็จที่ผมชอบเล่มนี้จนติดอันดับ4ก็เป็นเรื่องของ epigenetics หรือโดยรวมก็คือว่าการที่เราเจ็บป่วยหรือว่าประสบปัญหาต่างๆทางด้านสุขภาพกับชีวิตเรานะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับพันธุก,กรรมแต่ว่ามันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือการเลี้ยงดูในสิ่งแวดล้อมนั้นๆนะครับดังนั้นการที่พ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายของคุณป่วยด้วยโรคอะไรก็ตามมันไม่ได้หมายความว่าตัวคุณจะป่วยด้วยโรคนั้นไปกับเขาด้วยแต่ว่า ถ้าตัวคุณถูกเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมแบบที่ปู่ย่าตายายหรือว่าพ่อแม่ใช้ชีวิตอยู่ก็มีโอกาสสูงเช่นเดียวกันที่ตัวคุณจะพัฒนาโรคแบบเดียวกับพวกเขาขึ้นมาด้วยแต่ทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับและการอ่านหนังสือเล่มนี้ผมก็ขอบอกว่ามันช่วยได้มากเลยทีเดียวไว้อีกสักพักผมจะเล่าหนังสือเล่มนี้ในช่อง Book For Li f e ให้ฟังกันนะครับต่อไปเข้าสู่3อันดับแรกลำดับที่ 3" ชื่อภาษาอังกฤษคือ After ส่วนชื่อภาษาไทยคือหลังความตายผลงานของด Bruce ร์บรูซเกรสันนะครับเป็นของสำนักพิมพ์โซเฟียหรือว่าปกหลังได้เขียนไว้ว่าเรื่องราวจากปากคำของผู้เคยตายมาแล้วจากหลากชาติหลายศาสนาสารพัดความเชื่อแม้แต่ผู้ไร้ศาสนาและไม่ศรัทธาสิ่งใดเลย พวกเขาล้วนสัมผัสประสบการณ์ลึกล้ำเหนือจินตนาการและประสบการณ์นั้นเปลี่ยนตัวตนพวกเขาตลอดไปคนเป็นตำรวจไม่สามารถยิงปืนได้อีกคนที่เคยถูกแม่ทำร้ายมาทั้งชีวิตไม่หลงเหลือความโกรธแค้นในใจคนที่เคยเป็นนักเลงโตกลายเป็นนักสังคมสงเคราะห์เป็นต้นพวกเขาไปพบเจออะไรมาเรื่องราวของเรามีมาก่อนเราเกิด และจะมีต่อไปหลังเราตายแต่เราคืออะไรเรามาจากไหนและเราจะไปไหนเมื่อลมหายใจหมดลงไม่มีใครตอบคำถามเหล่านี้ได้แต่หนังสือเล่มนี้มีคำใบ้ที่เฉียดใกล้ที่สุดดรบรูซเกรสันจิตแพทย์ผู้ศึกษาประสบการณ์เฉียดตายหรือ Near Death Experience หรือ NDE ถ่ายทอดสิ่งที่เขาค้นพบจากงานวิจัยร่วมครึ่งศตวรรษ สัมภาษณ์ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงหลายพันคนเหมือนเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดไปและจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนที่ได้อ่านเช่นกันเล่มนี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่าการตายแล้วฟื้นและระหว่างที่พวกเขาตายเนี่ยพวกเขาได้ไปเจออะไรและมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเนื้อหาสนุกตื่นเต้นและมันก็ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าตัวเราอาจจะเป็นมากกว่าตัวเราก็ได้เล่มนี้เป็นลำดับที่3ของ BOOK for l i f e นะครับต่อไปเป็นลำดับที่2ซึ่งเป็นหนังสือที่หลายๆคนที่ติดตามช่องมาสักพักรู้จักกันดีเล่มนี้ก็คือ becoming super natural ผลงานของดรโจดิสเพนซาซึ่งต้องบอกก่อนว่าเล่มนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษและฉบับแปลไทยยังไม่มีออกวางจำหน่ายในเมืองไทยนับจนถึงเดือนธันวาคมปี2022นะครับเนื้อหาในเล่มพูดเรื่องของสุขภาพ พูดเรื่องของความมั่งคั่งพูดเรื่องการได้พบเจอคู่ชีวิตหรือโอกาสต่างๆพูดกระทั่งถึงเรื่องของวิญญาณเรื่องของชีวิตหลังความตายหรือพูดเรื่องของความตัมฟิสิกส์ซึ่งต้องบอกว่าเล่มนี้นะครับดรโจแบบว่าเขียนได้สุดยอดมากๆหลังจากอ่านจบเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกอยากไปทำสมาธิมากขึ้นเลยละครับซึ่งต้องบอกว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ทำสมาธิสมควรจะได้ฟังหรือว่าได้อ่านเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้แต่ถ้าคุณยังไม่ได้เป็นคนที่ฝึกทําสมาธิอย่างต่อเนื่องคุณอาจจะพบว่ามันมีวิธีการง่ายๆที่คุณจะสามารถเข้าไปถึงตัวตนภายในนั่นก็คือผ่านการทำสมาธินั่นเองแต่ว่าการทำสมาธินเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบก็ลองหาวิธีที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดนะครับ เล่มนี้ที่ได้อันดับที่2เป็นเพราะว่ามันยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทยจึงค่อนข้างไม่ง่ายสําหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยถนัดทางด้านภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่ามันเป็นหนังสือที่ผมยกย่องมากๆและเชิดชูมากๆเลยละครับเอาละครับต่อไปเป็นอันดับที่1เล่มนี้เป็นหนังสือที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับออกมาได้ไม่นานเพิ่งจะเปิดตัวไปในงานสัปดาห์หนังสือน่าจะประมาณเดือนตุลาคมมั้งครับปี2022 เล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษคือ b r e a หรือชื่อภาษาไทยลมหายใจมหัศจรรย์เป็นผลงานของ James Nestor ของสำนักพิมพ์ OMG Books นะครับด้านหลังปกเนี่ยจะมีคำนิยมจากหลายสำนักพิมพ์นะครับผมขออ่านเนื้อหาทั้งหมดให้ฟังดังนี้นะครับน้อยมากที่จะมีหนังสือวิทยาศาสตร์สำหรับคนทั่วไปที่ทำให้ผู้อ่านอดหลับอดนอนไม่อาจละสายตาจากหน้ากระดาษ แต่บริดตึงเราไว้ได้ขนาดนั้นมันจะทำให้คุณตระหนกมันจะทำให้คุณอยู่ไม่ติดและมันจะให้แรงบันดาลใจคุณใครจะไปรู้ว่าการหายใจจะปลุกเร้าจิตใจได้ขนาดนี้จาก spirituality and health นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเป็นนิตยสารศาศาหรือว่าเป็นเว็บไซต์หรือว่าอะไรนะครับคำนิยมต่อไปใครจะไปจินตนาการออกว่า หนังสือพัฒนาตัวเองจะอ่านสนุกอย่างกับนิยายวางไม่ลงจริงๆอันนี้ก็คือคำนิยมจากสตีเฟนอาร์กันดรีซึ่งเป็นแพทย์นะครับผู้เขียนหนังสือ The Longevity Paradox คำนิยมต่อไปถ้าคุณอยากอ่านหนังสือสักเล่มเกี่ยวกับพลังของการหายใจขอให้เป็นเล่มนี้คำนิยมจากแพทริกแม็กคิโอนผู้เขียน The Oxygen Advantage คำนิยมต่อไปนะครับหนังสือที่ตราตึงเต็มไปด้วยการเปิดเผยที่น่าอัศจรรย์คำนิยมจากด r ร์แลงเกนชาร์จเจีนะครับจากผู้เขียน The Stress Solution ถ้าคุณสงสัยว่าทำไมหนังสือที่ว่าด้วยการหายใจเนี่ยถึงได้เป็นอันดับที่หนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดนั่นเป็นเพราะตัวผมนะครับกับคนในครอบครัวเนี่ยจะเรียกว่าเป็นภูมิแพ้กันทั้งบ้านเลยก็ว่าได้ และหนังสือเล่มนี้นะครับพูดเรื่องของการหายใจและมีเหตุมีผลที่รองรับและทำให้ผมเห็นชัดเจนว่าตัวเองเนี่ยหายใจผิดมาน่าจะตลอดชีวิตและมีแบบฝึกหัดรวมทั้งมีวิธีการหลายๆอย่างที่จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาการหายใจจนมันจะส่งผลโดยรวมต่อสุขภาพทั้งหมดเลยนะครับซึ่งหลังจากอ่านเล่มนี้ผมก็แบบว่าโอ้โหมันเป็นหนังสือที่ว้ามากๆโดยที่ตัวผมเองเนี่ยอ่านหนังสือมาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นจะไม่ค่อยว้าวกับอะไรง่ายๆแต่เล่มนี้ทำได้นะครับถ้าสนใจก็ลองหามาอ่านดูนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้คุณเลือกซื้อหนังสือมาเพื่อการอ่านและและพัฒนาตัวเองทั้งภายนอกภายในให้ดียิ่งๆิ่งขึ้นไปทุกวันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีครับ